พี่น้องป้าดเศร้ารถ หนาวหลาย ไหนสวัสดีครับยัง สวัสดีครับหน่อยแล้วหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ โอ้ยขี้มูกไหล มออะไรขี้มูกไหลแล้ว โตเกียว โตเกียววู้ ตกเด้อเจ้าเศร้ารถพี่น้องมือนี้นัตตี้ขับรถที่ต่างประเทศเทื่อแรกนัตตี้ขับรถที่ประเทศ ญี่ปุ่นครั้งแรก จะเป็นอย่างไรรอติดตามอันนี้สามารถบางแก้วได้
ปั๊บ อ๋อ เฮ้ยตื่นเต้นมากเลยนะจะมันจะเป็นไงนี่
เออ เอาคือบาทเท่านาลา
ตื่นเต้นหลาย
ไอ้ตื่นเต้นไลน์มันกูจะตื่นเต้นน้ำ
ตื่นเต้นนี่
เขาให้ว่าอยู่อันไม่เกินสองแสนเยนนะครับ กูบ่ค่อยขูดเด้อน้องหนอเด้อ นัตตี้ครับรถพี่น้อง มา มาตัวเกียวนั่งที่เตียงมาลูกมา
ทำยังไง เดี๋ยวนาริตะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้แป๊บ
พอญี่ปุ่นแล้วพี่น้อง ถึงญี่ปุ่นแล้วนะครับ เช่ารถขับเองนะครับนำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ลูกๆนะครับ แล้วก็นัตตี้เดี๋ยวบอสบิ๊กเป็นโค้ชให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง ไฟแดงอย่าเบรกไปอย่างเดียว คนเรามากินอะไรนะเขาเรียกว่านะ ไอศครีมชาเขียว ไอศครีมชาเขียวพี่น้อง ไหนแต่ได้ยัง
จะไม่ได้เลยอ่ะ
รอแป๊บนึงค่ะ อ๋อรอคน
เอามันไปยังไงเนี่ย เอานาริตะ
ดีข้างค่ะ
อะไรนี่
อืมอร่อยเลย
ทำไมกรุบกรับกรุบกรับจัง
ไม่ไม่เก็บฟัน
มันไม่แข็งเลยอ่ะไม่แข็ง
ได้ครับ
ไม่แข็ง อืม ไม่แข็ง อร่อย
He very famous in Thailand.
เดี๋ยวมาอยู่อยู่นี่
อร่อยไหม
เป็นกองให้รถหน่อย
อืม
เพราะในกล่องก็มีใหญ่ เอาป่ะ
ถ่ายไหมคะ
มา มาเราไปดู
ได้คู่ขวดเลิศนะ
หนึ่งสองสามกินนู่น อ้า
อืม
ว อืม
โอเคโอเคเขาขอให้เราหยิบออกให้หน่อย
บ้าบ้า
อยากให้กำกินซิคำ
ไอ้ตากินได้ไหมนะไอติมน่ะ
ได้
แล้วเต็มใจวัน ความอ่ะ อันนี้กินแต่นมหน่อยนี่เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วเหยียบไปแล้ว
นาริตะถ้า
ตามตามผู้ใหญ่ ไอ้แต่เฮียทุกอย่างดู
นาริตะทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูกไม่ต้อง
เขาเป็นคนไหลเลย
อากาศเย็นเลยมากินไอติมเหรอ
คนเยอะมาก อันนี้ไหม
น้ำตาอยากกินไดฟู อะไรอ่ะอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
พี่น้องอยากโชคดีบอมากโตเกียวต้องมาเฮ็ดอันนี้เด้พี่น้องมาเขาเรียกว่ามาขอพร ขอพรแบบคนญี่ปุ่น ไปให้เบิ่งขอพรยังไงแบบคนญี่ปุ่น แบบมา ขอพรแบบคนญี่ปุ่น ตามมาดูเร็ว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  ขอพรแบบคนญี่ปุ่นคือไม่ได้จุดธูปนะไม่ได้จุดเทียนนะแต่ว่าเอาหน้าเข้าไปใส่ในควัน
เอฟ ซี ไม่เห็นหน้าหนูเลย
เอฟซีนะหนูยังคะ ปากแตกมากเลยค่ะตอนนี้ นี่ห้ามนี้ห้ามนี้ บอกเขามาสัน คนหลายแห้งพี่พี่น้องเบิ้งเขาที่หลัง ก็เลยเหม็นเหม็นควัน เอ้ยน้องเอ้ยน้องให้ยังกัน กระเช้าอ๋อกระเช้า กระเช้าใส่
ใช่ละที่เขา
ลูกโป่งบ่
เราจะเช้าเราจะเช้าเราจะเจอบอกว่าเช้า